กู้สักห้าพันได้ไหมดูดูจากอะไรดูจากศักยภาพเขาเงินเดือนเขาแล้วมันใช้คืนไหม
ขึ้นครับ
อ่ามันอ่านก็เลยอ่าน
ครับ
ลองยืมตังค์ปอนได้แสนหนึ่งดูปอนว่าไง หรือยืมหมื่นหนึ่ง
พี่บอลยืมพันหนึ่งครับ
ก็ตอบความจริงก็ ไม่ให้
เขาเขาให้พี่แต่เขาต้อง
เหรอ
ไปไปปรึกษากับแฟนก่อน
อ๋อ
ใช่เพราะเขาใช้กระเป๋าเดียวกันเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเนยอ่ะเนย เคยเคยให้
เลย
ไม่เราเคยให้ใครกู้ไหม ให้ให้ให้อ่านกู้ไป
ใช่ครับ
แล้วมันใช้คืนไหม
ขึ้นครับ
คืนคืนตรงไหม
ตรงครับ
ตรงครับ
เงินออก
แล้วถ้าเขากู้อีกจะให้เขาไหมหมดมากกว่าเดิม
ให้ครับ มากกว่าเดิมต้องดูนิดนึงครับตัดสินใจนานนิดนึง
นานนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูดูจากอะไรดูจากศักยภาพเขาเงินเดือนเขา <laughs> ใช่ไหม
ดูจากหลายๆองค์ประกอบ
หลายๆองค์ประกอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ดูดู พี่ต้องบอกดูจากเหตุผล
อ๋อเหตุผล
เรารู้จักเหตุผลว่ากู้ไปทำอะไรใช่ไหม
เออว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรเออ
ใช่ครับ
อ่า แล้วถ้าเนยเนยบอกว่าพี่พี่ปอนกู้สักสามหมื่น
มันจะ
ให้ไหม
ยังครับ
ยังครับเพราะอะไรเพราะเนยยังไม่รู้ว่ายังไม่เคยกู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็นี่ครับที่ไปที่มาของคำว่ามีเครดิตไม่มีเครดิตง่ายๆเลย
อ๋อ
อ่าถูกไหมล่ะแบงก์เองก็มองอย่างนี้แหละว่าถ้ามีเครดิต
ใช่ครับ
กับไม่มีเครดิตคนที่มีเครดิตคือคนที่เคย เคยกู้แล้วผ่อนตรงจ่ายตรง
ครับ
มากู้อีกกูก็ให้เออเท่าไหร่ก็ให้อ่าง่ายๆไม่ต้องมีเอกสารยาก
อืม
แต่ถ้ามา กู้เคยกู้แล้วผ่อนไม่ตรงชักช้าอืดอาดเอ้ยแม่งต้องทวงคอยตามอยู่เรื่อยๆอ่ะ ไม่มีใครก็อยากให้หรอก
ก็ อ๋อ
นะดังนั้นก็ เนยรักษาเครดิตดีๆไว้นะเผื่อพี่ปอก็จะให้กู้ครั้งต่อไป โอเคนะ
ครับผม
ง่ายๆ